สวัสดีครับ เกษตรต้อมนะครับ วันนี้จะไขข้อสงสัยว่าเราสามารถต้มไข่ต้มในไมโครเวฟได้ไหมนะ ผมจะลองใช้ไฟที่ 800 วัตต์ไฟสุดเลยนะ แล้วก็ต้มประมาณ 2 นาที เอาไว้ทานกินกับมาม่านะ ซึ่งผมคิดว่ามันประหยัดเวลากว่าที่เราจะใช้ต้มไข่กับกระทะทั่วๆไปนะ เดี๋ยวมาลองดูกันครับ โอเคครับ อันนี้ผมต้มไป 3 นาทีนะ ที่ไฟ 800 วัตต์ของไมโครเวฟสูงสุดเลย ก็แกะให้ดูนะ สภาพก็นี่ จะเป็นเหมือนไข่มะตูมเลย แล้วก็ไม่ระเบิดด้วยนะ สรุปว่าเราสามารถต้มไข่แบบนี้ได้ เห็นไหม ไข่จะสวยมากเลย แล้วแต่นะครับ ถ้าคนอยากได้สุกกว่านี้ก็สัก 4 นาที ก็จะโอเค ก็ง่ายๆเลย อันนี้เป็นทริคง่ายๆสำหรับการที่คนชอบกินไข่ต้มตอนเช้านะ ก็แล้วแต่ความ แล้วก็จะไปใส่แม็กกี้หรือว่าใส่มาม่าแบบผมก็ได้นะ ก็อร่อยดีครับ ได้ประโยชน์ด้วย เป็นโปรตีนที่ราคาถูกที่สุดในโลกแล้วสำหรับไข่นะ สรุปถ้าใครอยากจะต้มไข่ด้วยไมโครเวฟทำได้ไหม ทำได้ ทำแบบผมเลย ก็ความสุกก็แล้วแต่ระยะเวลาเนาะ ก็ประมาณถ้าสมมติเอาไข่สุกเลยผมกะว่าสัก 4 นาทีที่ไฟ 800 วัตต์นะ โอเค สวัสดีครับ